สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ภายใต้หัวข้อเดียวกันนะคะ ที่ชื่อว่า เรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 23 วันนี้นะคะ ก็เป็น 12 ราศีนะคะก็ขอทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ การทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมอย่างเช่นเดิมนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ถ้าอะไรไพ่ต้องการที่จะเตือนกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้น แต่ถ้าอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเก็บเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้า กิ่งฟ้าบอกมาโดยตลอดว่ากิ่งฟ้าเป็นแบบนี้มาตลอด 10 ปีในการทำ YouTube นะคะ คือเข้ารอบสู่ปีที่ 10 แล้ว ก็ยังพูดสไตล์แบบนี้มาโดยตลอดนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ฉะนั้นถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นช้าลง ฟันเฟืองด้านขวาบนของ YouTube มีให้กดได้เลย กดเข้าไปปุ๊บ ไปเจอคำว่า playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าทุกท่านโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้นให้ฟังต่อเนื่องได้เลย แต่ถ้าอยากปรับเร็วขึ้นช้าลงทำได้หมดเลยตามใจชอบของแต่ละบุคคลนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 23 วันต่อจากนี้คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ทำนายจากไพ่พี่เนตรแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ Insight Perseverance Concentration Spiritual practice Ten of Cups Nine of Wands Page of Swords Ten of Swords Nine of Cups Two of Cups Queen of Pentacles Five of Swords The Emperor King of Wands พระราม หมอชีวกโกมารภัจ พระหนุมานค่ะโอเคพลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะชัดเจนมากๆก็คือในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของทรัพย์สินก้อนโตเนี่ย ถ้ามันเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราหรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตั้งใจทำมาหากินมากๆหรือว่าการลงทุนอะไรบางอย่างรอผลกำไรก็มีโอกาสที่จะได้เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าผลประโยชน์ก้อนโตหรือว่ามีการร่วมมือทำกับผู้อื่นอะไรเงี้ยอย่าลืมนะถ้าทำกับผู้อื่นหรือร่วมลงทุนอะไรเนี่ยต้องมีสัญญาให้มันถูกต้องตามกฎหมายจะได้ไม่มีปัญหาตามมาเรื่องเงินมันไม่เข้าใครกับใครนะคะอันตรายอย่าเป็นแค่สัญญาใจนะคะอันนี้ก็เตือนกันเนาะแต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้อยู่แล้วล่ะชาอะไรที่มันแบบเป็นการลงทุนอะไรเงี้ยคือมันทำได้นะแต่วางแผนดีๆแล้วถ้าเราทำคนเดียวก็แค่ต้องวางแผนให้เยอะแต่ถ้าเราทำร่วมกับคนอื่นมากกว่า1คนเป็นต้นมากกว่า2คนเป็นต้นไปที่กิ่งฟ้าหมายถึงนะคะคือการ collab หรือการ cooperate กับผู้อื่นน่ะเราเองต้องดูให้รอบคอบต้องดูดีๆเท่านั้นเองนะคะหรือว่าอาจจะแบบว่าอาจจะมีคนขอคำปรึกษาขอคำแนะแนวจากผู้อื่นด้วยก็จะยิ่งดีเพราะไพ่จริงๆจะบอกว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้แต่ในเวลาเดียวกันก็จะมีคนช่วยเหลือเราช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาอะไรเงี้ยเป็นลักษณะของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะแต่มันก็จะมีไพ่ขึ้นเตือนว่า 1 ถ้าจะลงทุนอะไรดูให้มันดีๆระวังในเรื่องการผิดหวังการหักหลังหรือการโดนโกงไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะไพ่แค่เตือนถ้าเราระวังดีๆเรารอบคอบเราดูอย่างถี่ถ้วนแล้วไม่เกิดปัญหาแน่นอน 2 นะคะ การช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือได้แต่ต้องไม่เดือดร้อนแล้วก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าช่วยเหลือแล้ว มันจะมีผลเสียอะไรตามมาหาหรือเปล่าหรือทำให้เราเดือดร้อนหรือเปล่านะคะประมาณนี้ฉะนั้นบอกเสมอเป็นคนดีมันเป็นได้แล้วดีมากๆด้วยนะแต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่เดือดร้อนตัวเองอย่าเบียดเบียนตัวเองไม่ฉะนั้นเรียกว่าเป็นบุญกุศลไม่ได้นะคะเบียดเบียนตัวเองเนาะ ถ้าในกรณีบางคนคิดจะไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ทำสมาธิหรือว่ามี plan ที่จะแบบว่า ในลักษณะของการเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเรียนภาษาเพิ่มหรือว่าทำงานบริษัทข้ามชาติช่วงนี้จะดีเป็นพิเศษเลยนะคะแต่ยิ่งถ้าใครแบบฝึกทางจิตวิญญาณพยายามที่จะนั่งสมาธิพยายามที่จะฝึกจิตต่างๆให้มันนิ่งขึ้นกิ่งฟ้าสนับสนุนมากๆดีนะคะทำต่อไปเลยนะเพราะไพ่มันขึ้นว่าต้องการมากเลยค่ะในการนั่งสมาธิการทำบุญการสวดมนต์ทุกชนิดนะคะจะเหมาะสมกับชาวราศีพฤษภมากๆถ้าคุณทำคุณก็จะได้ดังนั้นนะคะเรื่องสติและปัญญาความคิดของคุณจะยิ่งโลดแล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะในเรื่องความคิดความอ่านของคุณกิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นช่วงของการที่เราคิดอะไรไอเดียอะไรคนก็สนับสนุนเราเป็นหนึ่งคนซื้อไอเดียของเราโอเคกับสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดนะคะค่อนข้างมีผู้ใหญ่เมตตาเราดีมากๆนะคะแต่มันขึ้นคำเตือน2รอบไม่ได้อยากทำนายซ้ำนะไพ่อะมันขึ้น ว่าอย่าให้ใครมาหักหลังเราได้ หรือเราแบบอย่าไปคลิกลิงก์แปลกระวังให้มันดีๆ อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครระวังให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไพ่แปลกนะใบนี้ขึ้นมาแทบทุกราศีเลยอย่าอีโก้สูงนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องความเก่งของเรามันอาจจะไปทำให้ใครหมั่นไส้เรา แต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าเรามาด้วยความสามารถเราเก่งด้วยความสามารถไม่ต้องไปกลัว แล้วก็ ไม่ต้องไปโอ้อวดอะไรทำตัวปกติแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะเอาตัวรอดได้นะคะ ยิ่งเราโอ้อวด ยิ่งเราแบบไปบอกไอเดียเราที่เราจะทำอะไรเงี้ยมันจะยิ่งมีปัญหาตามมา ในกรณีคำว่าไอเดียที่หมายถึงว่าสมมติว่าเราคิดอะไรบางคนแบบคิดปุ๊บเอาไปโพสต์อะไรเงี้ยสมมติเฉยๆนะบางทีคนขโมยไอเดียเราไปก็ได้ ฉะนั้นถ้าคิดจะทำอะไรทำให้สำเร็จไปเลยแล้วค่อยมาบอกทีหลังว่าฉันทำเสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยทำสำเร็จแล้วนะ เหมือนเป็นเคล็ดด้วยค่ะ กิ่งฟ้าจะเป็นแบบนั้นเมื่อก่อนนะกิ่งฟ้าเป็นคนที่แบบว่าย้อนไป 10 ปีที่แล้วแบบเป็นคนที่จะทำอะไรอ่ะโอ้โพสทุกอย่างคนก็ขโมยเอาไปนะคะถึงเราทำสำเร็จแล้วก็ยังจะมีคนขโมยอยู่วันยังค่ำอยู่ดีแต่สุดท้ายอะค่ะอย่างน้อยเราได้ทำแล้วเราก็รู้แล้วว่าใครจะทำต่อหรือจะแบบเลียนแบบอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่กิ่งฟ้าแค่จะบอกเฉยๆว่าพลังงานมันขึ้นว่าระวังเรื่องการลอกเลียนแบบ หรือว่าการทำเหมือนกันพยายามที่จะแบบเหมือนเป็นหนึ่งขโมยไอเดียพนอะไรเงี้ยแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าเราเองอะค่ะทำสำเร็จแล้วค่อยป่าวประกาศออกไปจะดีกว่านะคะ ประมาณนี้คือแนะนำเฉยๆนะคะ แล้วก็ไพ่จะขึ้นว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อยแต่สำเร็จผลทุกประการนะคะ ไม่เสียแรงเปล่าแล้วรวมถึงคน back up คุณดีมากๆ มีแต่คน back up สนับสนุน แล้วไพ่ขึ้นความอุดมสมบูรณ์ การเงินของคุณถือว่าดีนะในช่วงนี้ บางคนอาจจะได้แรงสนับสนุนจากครอบครัว หรือบางคนอาจจะได้ ทำงานที่สืบทอดจากต้นตระกูลของคุณ หรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ครอบครัวของคุณคุณเข้าใจดีกับครอบครัวมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเข้าใจกับคนรักมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นครอบครัวที่สมบูรณ์ มันแปลว่าบางคนอาจจะมีการแต่งงานมั่นหมาย บางคนรักกันดีอยู่แล้ว ก็จะแปลว่าบางคนอาจจะมีบุตรมีลูก หรือรับน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์เลี้ยงอื่นๆมาก็ได้ แต่บางท่านอาจจะแปลว่า ช่วงนี้คุณเข้าใจดีกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือบางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะต้องพบปะครอบครัวเยอะขึ้น หรือว่าอาจจะแปลว่าต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำงานเป็นทีมเยอะกว่าปกติ แต่ถามว่าเข้าใจกันดีไหมถือว่าเป็นการแบ่งแยกหน้าที่ทุกอย่างได้ลงตัวนะคะ แต่ช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นจริงๆด้วย สมมติในกรณีสมมติเราเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเราเองอาจจะต้องลงมือแบบไปช่วยเหลือลูกน้องเยอะกว่าปกตินะคะ เหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จก็คือทุกอย่างปัญหาจะจบนะคะ หรืออาจจะแปลว่ามีคนช่วยเหลือคุณอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ คือคุณน่ะโชคดีหนึ่งอย่างคุณอาจจะมีแบบเจ้านายลูกน้องหรือเพื่อนที่เป็นหนึ่งคู่หูอะค่ะ หรือว่าเป็นลูกน้องที่คู่หูเราอะไรเงี้ย คอยสนับสนุนเราอยู่คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ความรักสำหรับคนโสดถ้าคุณเจอในช่วงนี้ถ้าเริ่มจากการเป็นคุยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนน่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นได้เป็นแฟนกันสูงมากๆจริงๆสำหรับชาวราศีพฤษภช่วงนี้มีโอกาสที่บางท่านอาจจะ สมหวังในเรื่องความรักหรือว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันมีความชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ต้องทำอะไรมากกว่า1อย่างถึงจะดีอาจจะมีรายรับเข้ามามากกว่า1ช่องทางก็ได้และไพ่ขึ้นพรสวรรค์คุณอาจจะได้รับคำชมจากความสามารถจากการที่เราลงมือทำหรือคุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือช่วงนี้พรสวรรค์ของคุณหรือความสามารถของคุณเนี่ยมันสามารถดำเนินทุกอย่างได้อย่างราบรื่นราบเรียบหรือว่า มีคนเห็นในสิ่งที่เราทำมากยิ่งขึ้นนะคะและไพ่ขึ้นว่าถ้ามีปัญหาอะไรจะมีการแก้ไขมีการช่วยเหลือเราช่วยเหลือในการแก้ไขหรือว่ามีคนมาช่วยแก้ไขแก้ได้ตรงจุดซะด้วยนะคะ ถ้าใครป่วยอยู่แล้วเป็นโรคที่รักษาหายได้อาการจะหายเป็นปลิดทิ้งหรือมันแปลว่าจะไม่กลับมาเป็นอีกในช่วงเร็วๆนี้นะคะคือเหมือนแบบหายไปเลยบางคนบอกป่วยเป็นไข้หวัด เป็นแล้วจบเลยนะคะประมาณนี้แล้วก็ดีขึ้นไปเลยนะคะเหมือนมีภูมิต้านทานแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำก็เป็นได้นะ รวมถึงช่วงนี้ไพ่ขึ้นว่าคนสนับสนุนอุปถัมภ์การเลี้ยงดูการดูแลบางคนอาจจะมีบุตรมีลูกช่วงนี้อาจจะบางคนอาจจะเป็นการ คลอดบุตรคลอดลูกหรือว่าต้องดูแลบุตรลูกหลานเหลนอะไรก็ว่ากันไปนะคะหรือบางคนอาจจะต้องดูธุรกิจหลากหลายฝ่ายหรือว่าบางคนอาจจะต้องดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยไพ่ขึ้นว่าการ take care ดูแลในช่วงนี้เกิดขึ้นค่อนข้างสูงมากเลยนะคะและอาจจะมีบางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายนะคะที่จะเกิดขึ้นกับเราฉะนั้นมันเหมือนเป็นการรับการเปลี่ยนแปลงหรือรับข่าวดีหรือรับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะได้รับนะคะอันนี้อาจจะฟังดูนอกเรื่องนิดนึงระวังเรื่องระบบน้ำนะคะในร่างกายของเราหรือว่าเรื่องระบบน้ำในที่พักอาศัยของเรานิดนึงนะคะบางคนอาจจะบอกต้องซ่อมท่ออะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะบอกว่าช่วงนี้ทานน้ำน้อยหรือว่าช่วงนี้อาจจะบอกว่า รู้สึกว่าเหมือน dehydrate อะค่ะหรือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ เจ็บนู่นเจ็บนี่บ่อยอะไรเงี้ยค่ะหรือร่างกายรู้สึกว่ามันแพ้ง่ายกว่าปกติอะไรเงี้ยค่ะไปพบแพทย์หน่อยละกันถ้ารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับราศีพฤษภไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์ไพ่ขึ้นดีนะคะอะไรที่มันไม่ดีนะคะจะหลุดพ้นเป็นหนึ่งหมดทุกข์หมดโศกอะไรที่เป็นสิ่งเลวร้ายก็จะแปลว่าเหมือนเป็นการคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะอะไรที่ดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้เรามาระวังอะไรที่ดีอยู่แล้วเก็บเป็นกำลังใจต่อไปนะคะเพิ่มเติมอีกนิดนึงถ้าจะทำบุญนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องพวกอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้ไปบริจาคนะคะของจำเป็นนะคะให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้ไปบริจาคก็ได้ไม่ต้องให้เงินก็ได้แบบเราซื้อของเอาเงินเราไปซื้อของเราไปบริจาคในโรงพยาบาลที่เขาต้องการก็ได้นะคะจะยิ่งดีต่อตัวเรานะก็อย่าลืมทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำอย่าลืมนั่งสมาธิและสวดมนต์ด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอ นั่งสมาธิวันละ 1-9 นาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ใครทำคนนั้นก็ได้ แผ่เมตตาเยอะๆนะ แล้วบุญกุศลจะได้ดี เพราะไพ่ขึ้นว่าเนี่ยไพ่ขึ้นการทำดีช่วงนี้เหมือนทำบุญแล้วแบบดวงจะออร่าขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบบางทีหยุดทำบุญไม่ค่อยได้สวดมนต์หรือไม่ค่อยได้ทำสมาธิมันจะ drop ลงนะคะ ถ้ามีปัญหาก็จะแบบปัญหาจะยาวนานขึ้น แต่ถ้าเรามีบุญกุศลหรือสร้างบุญกุศลอยู่เนืองๆอะค่ะ มันจะทำให้บางทีเราก็ต้องเจอปัญหาแหละ แต่ปัญหาตรงนั้นจะหลุดพ้นไวขึ้น หรือคุณอาจจะเจอคนช่วยเหลือ หรืออาจจะปัญหาอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ